Nice ปลาดุกผัดฉ่าที่สุด the best นะคะ สุดแล้ว อืม
สวัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจกาพ่อพบพอกันอีกแล้ว คิดฮอดกันบ่นอค่ะ มื้อนี้พลอยสิพาทุกคนนะคะ ไปเลาะในพัทยาค่ะ ตรงไหนสวยตรงไหนวิวดี ตรงไหนที่เขาไปเช็คอินกันนะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าอากาศเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ดีจนร้อนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> อันดับแรกนะคะ มื้อนี้สิพาทุกคนค่ะ ไปหานั่งวิวทะเลสวยๆค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีๆ อาหารอร่อยๆนะคะ มื้อนี้ค่ะ best plan no plan ค่ะ สามีเป็นคน plan เองค่ะว่า วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะ บางเทื่อพลอยคิดบ่ออกค่ะว่าสิไปไสดีพลอยก็ให้สามีเป็นคนดีไซน์ค่ะว่าเธอเป็นคนเลือกเลยว่าสิไปไสนะคะ ทุกครั้งที่แฟนนะคะ ดีไซน์ว่าเราจะไปตรงนั้นตรงเนี้ยไม่มีผิดหวังเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแฟนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเพิ่นเลือกหมองนั่นดีเนาะค่ะร้านอาหารหรือว่านั่นนู่นนี่คือเป็นคนรอบคอบมากๆนะคะ แล้วก็อ่านรีวิวใน Google นะคะ ก่อนที่จะไปในสถานที่นั้นๆนะคะ พี่น้องอ่าร้านอาหารของเรานะคะ ก็จะอยู่แถวแถวเทอร์มินอลค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าใครเห็นเส้นทางเนี้ยก็น่าจะรู้เนาะว่ามันมาเส้นทางไหน อันนี้คือพลอยเพิ่งมาอยู่พัทยานะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนี่พี่น้องค่ะ พี่น้องจะเห็นโรงแรมตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนที่แบบเป็นโรงแรมดังเลยนะคะ เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะโรงแรมนี่คือแบบพอเห็นในรีวิวใน อินสตาแกรมเยอะมากๆค่ะ ดารงดารามาเยอะมากนะคะ เราก็เลี้ยวมาเลยนะคะ เข้าซอยก่อนถึงโรงแรมนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จนไปหอดกำแพงสีเขียวบัดนี้เฮาก็เลี้ยวไปเลยค่ะ พี่น้องคะตามนี่เลยเด้อพี่น้อง จากที่พลอยอ่านไปนะคะ แถวๆอันซอยนาเกลือพี่น้องคะนี่เนาะแม่นบ่พี่น้องอ่าซอยนาเกลือนะคะบัดนี้เฮาก็เลี้ยวเลยพี่น้องคะตามอันสังกะสีนี่มันอ้อมไว้นะคะ แคมป์อันที่เขาเฮ็ดคอนโดคอนโดนี่พี่น้องตรงไปเลยอย่างเดียวนะคะโอ้ยแต่ว่ารถก็หลายอยู่ได้พี่น้องคะโซนตรงนี้นะคะเพราะรู้สึกว่าพ่อยบ่เคยมาเลยนะคะ แต่ว่าพอขับรถไปขับรถมาเนี่ยรู้สึกว่าไปเจอโรงแรมหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะเราก็เลยรู้สึกอุ้ยมันคุ้นๆแล้วนะคะ สรุปนะคะ เป็นโรงแรมที่พลอยเคยมาพักนะคะ นั่นก็คือโรงแรมตรงนี้ค่ะ ทุกคนเห็นตึกสีขาวๆไหมคะโครซี่นั่นเองนะคะ เป็นโรงแรมแบบเออพอรู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่า location มันดีค่ะทุกคนเคยมาพักหนึ่งครั้งตอนที่มาพัทยาครั้งแรกนะคะ นี่พี่น้องคะเสร็จแล้วเฮาเห็นคอนโดหมองนี่แม่นบ่เฮาก็เลี้ยวพี่น้องคะหมองซอยหน่อยๆหมองนี่นะคะพอเฮาเลี้ยวเข้าไปแล้วนะคะ พี่น้องก็สิเห็นเป็นคล้ายๆกับโรงแรมหรือว่าคอนโดอะไรสักอย่างเนาะพี่น้องคะบัดนี้เฮาก็เลี้ยวเข้ามามองตรงไปนะคะ เราจะเห็นเป็นวิวทะเลโอ้โหทุกคนค่ะบรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยนะคะ โชคดีแน่พี่น้องคะมันมีหมองจอดรถแล้วอยู่ในร่มมากๆเลยค่ะ ทุกคนโชคดีมากรถไม่ได้ตากแดดนะคะ <laughs> เป็นห่วงรถได้พี่น้องคะไม่ได้เป็นห่วงเจ้าของ <laughs> อ่ะไปทุกคนค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปนะคะ บรรยากาศเดี๋ยวพ่อจิตไทยบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันเด้อค่ะว่าข้างในนะคะ เป็นบรรยากาศยังไงไปชมกันเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามากันที่ร้าน Surf and Turf นะคะอ่านเว่าถือว่าโนพี่น้องคะแต่กับประมาณนี้เด้อพิมพ์ตาม Google Map นะคะตามที่หน้าปกหนังสือได้เลยค่ะทุกคนคะเมนูเขาก็สิมีหลากหลายเนาะค่ะเนาะก็เป็นเมนูก็ราคาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเมนูของทางร้านนะคะก็จะมีหลากหลายมากๆเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งนะคะมีเบิร์ดเลยพี่น้องมีฮอตซุปมะเขือเทศอะพี่น้องคะอ่ะทุกคนจะสั่งแบบไหนก็ได้นะคะได้หมดเลยตัดภาพมาวิวหมองนี่พี่น้องคะอุ้ยเลิศสเบนเต็นเลยเนาะค่ะเนาะสวยงามมากๆเลยค่ะบรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะคะพอรู้สึกว่าพลอยชอบน้ำทะเลตรงโซนตรงนี้นะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบว่ามันสบายตาดีไหมพี่น้องค่ะมีความรู้สึกว่าน้ำทะเลมองนี่น่าเล่นมากๆเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆไปเลยแล้วอีกอย่างนะคะพี่น้องคะมองนี่มันก็บ่ค่อยวุ่นวายเนาะค่ะเนาะคนกับแบบประปรายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้าช่วงหน้า high season เนี่ยคนน่าจะเยอะนะคะเพราะว่าแถวๆนี้ก็จะมีแบบคอนโดแล้วก็มีเป็นพวกโรงแรมอะไรเงี้ยเนาะเดินออกมาแล้วก็จะเจอชายหาดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะร้านนี้ก็ใครที่อยากมาแล้วก็อยากมาพักผ่อนเนี่ยก็ถือว่าร้านนี้ตอบโจทย์นะคะทุกคนค่ะอ่ามื้อนี้ภาษามีพลอยสั่งมากกับคือเก่าพี่น้องค่ะคุณเจนะคะชอบกินเป็นพวกน้ำมะม่วงปั่นนะคะเพื่อกสิสั่งตลอดนะพี่น้องค่ะตอนนี้เราสองคนสั่งอาหารไปแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังรออาหารค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สามีพลอยสั่งเป็นอาหารฝรั่งเด้พี่น้องแต่ว่าพลอยน่ะวันนี้ไม่ค่ะทุกคนไม่มี feeling นะคะ <laughs> สั่งเป็นอาหารไทยคือเก่าค่ะเป็นว่าเป็นคนที่ชอบกินอาหารไทยอยู่แล้วเนาะอาหารฝรั่งเนี่ยกินได้ค่ะทุกคนแต่บ่ได้สันทัดอีหยังขนาดนั้นนะคะโอ้ยพี่น้องคะวิวคือแบบดีมากลมเย็นฉ่ำเลยนะคะแต่ว่านั่งนานๆก็แบบมีการเหนียวอ่ะทุกคนมันเหนียวหน้าเหนียวตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความมันเป็นลมทะเลเนาะนี่ค่ะทุกคนค่ะโอ้ยเลิศสเบนเต็นไปชมบรรยากาศกันเลยพี่น้องค่ะ อย่างที่พลอยบอกไปเลยค่ะมื้อนี้พลอยสั่งมาเป็นอาหารไทยส่วนของสามีก็เป็นอาหารฝรั่งบ้านเพื่อนนั่นแหละพี่น้องค่ะเพราะว่าพลอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานอาหารฝรั่งเท่าไหร่นะคะมันบ่อิ่มท้องพี่น้องค่ะแล้วก็มันบ่ซวงนำนะคะมื้อนี้พลอยสั่งมาเป็นปลาดุกผัดเผ็ดค่ะทุกคนด้วยความที่แบบเราเห็นมันเป็นแห้งๆใช่ไหมคะแต่รู้สึกว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยเผ็ดมากทุกคนค่ะแต่ว่าอร่อยเอาไปคลุกกับข้าวนะคะเพราะว่าปกติเราจะเห็นปลาดุกผัดเผ็ดเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบบางบางคนก็ทำเป็นน้ำคลุกคลิกใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่นะคะมันความคลุกคลิกของน้ำซอสเนี่ยมันไปคลุกคลิกกับไอตัวที่เป็นปลาดุกแล้วนะคะแล้วก็มีความกรอบของปลาดุกอุ้ยอร่อยมากทุกคนค่ะนี่กินแล้วก็คิดถึงยายเลยค่ะเพราะว่าคุณยายพอก็ทำเป็นพวกอาหารผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะคะนี่พี่น้องคะแล้วก็บรรยากาศป๊าดเลยสเปนเต็นเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะพ่อยมากก่อนเที่ยงนะคะทุกคนคนก็ยังไม่มาเยอะเท่าไหร่ค่ะแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพี่น้องได้เห็นเบิ่งนะคะคนหลายคักร้านนี้คนเยอะมากๆอันนี้พลอยทานคนเดียวนะคะสามีไม่ทานด้วยเพราะว่ามันเผ็ด นี่ค่ะก่อนจะเที่ยงนะคะพอเที่ยงแล้วก็คือแบบโอ้โห ทุกคนค่ะคนเยอะมากๆพลอยก็กินอิ่มและทุกคนก็จะกลับแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าก็เลยมายกโทรศัพท์นะคะ ถ่ายให้ทุกคนได้ชมก่อนบรรยากาศที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าร้านนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องคะทุกคนก็สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปแบบเก๋ๆได้นะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็ดีดีได้พี่น้องคะที่ผู้ใดบ่ฮู้ว่าสิมาหม่องใดหรือว่าใครที่แบบมาพัทยาแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนอะไรเงี้ยเออก็พาแบบครอบครัวหรือพาแบบสามีอะไรเงี้ยก็มาทานที่นี่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าบรรยากาศดีอีหลีค่ะตรงนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทั้งเข้าทั้งออกนะคะทางออกของเพิ่นเด้อพี่น้องคะก็จะมีแบบคอนโดรายล้อมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนปะทุกคนคะได้เวลาแต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเลาะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ยังบ่จบพี่น้องคะแต่ว่ามาหม่องนี้คือรถหลายแท้พี่น้องเอ้ารถคือหลายแท้รถติดนะคะ พี่น้องคะมาหม่องนี้ก็คือแบบรถติดตลอดนะ แต่ว่าบรรยากาศก็ดีนะคะ พี่น้องอ่านี่ค่ะ ทุกคนค่ะแนมไปแนมมาขับรถไปขับรถมาอ้าวนะคะ พี่น้องคะเขามีคอนเสิร์ตมื้อนี้มาตรงกันที่เขามีคอนเสิร์ตพอดีเนาะค่ะเนาะหม่องนี้เนี่ยถ้าพ่อยอันบ่จำเป็นอีหลีพ่อยก็จะบ่มาเส้นนี้เพราะว่ารถมันหลายนะคะก็จะเป็นเส้นอัน walking street เนาะค่ะเนาะรถมันก็สิหลายเป็นธรรมดาอ่านี่พี่น้องคะมีคอนเสิร์ตผู้ใดมาเนาะพี่น้องคะคือสิ popular คักแน่แท้พี่น้องอ่ะนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสน่ห์ไทยค่ะทุกคนอ่ะ festival นะคะปาดพี่น้องรถสเป็นแตนนี่ค่ะ walking street เส้นนี้ตอนกลางวันเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงแบบเย็นๆตอนกลางคืนนี่ก็สิว้ายผ่านบ่ได้นะคะ พี่น้องรถหลายคักแน่นะคะ ถ้าบ่จำเป็นนี่ก็คือสิบ่มาสายนี่นะคะ โดยเด็ดขาดนะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือ จี พี เอส พามาทุกคนก็เลยมาได้สายนี้นะคะ ทุกคนค่ะอย่างที่บอกทุกคนไปเลยค่ะมื้อนี้ภารกิจของเฮายังบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะ วันนี้นะคะพอจะพาทุกคนนะคะ มาแถวแถวคาเฟ่ที่เขาสทรนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็น่าสิฮู้เนาะค่ะเนาะว่าแถวนี้นะคะมีคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามากันที่คาเฟ่ City Coffee นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะอยู่แถวๆทางลงเนาะแถวๆทางขึ้นทางลงนี่แหละค่ะทุกคนหลายคนนะคะ ใครที่มาพัทยาเนี่ยก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะคะทำไมพลอยถึงพูดแบบนั้นเพราะว่ารีวิวใน TikTok เนี่ยเยอะมากๆเลย ใครที่บอกว่ามาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เหมือนได้รับบรรยากาศแบบมาเที่ยวปูซานอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนไหนมาดูซิว่าบรรยากาศมันสิเป็นจังใดพี่น้องคะมันสิดีโบนะคะ เหมือนอย่างที่คนเขารีวิวไหมตรงปกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแนมเห็นหมูนี่แล้วก็ป๊าดพี่น้องคะวิวเนาะค่ะเนาะมันจะสวยไหมนะคะ ทุกคนโอ้ยทุกคนขาเข้ามาตรงนี้แล้วแบบโอ้โหสวยจริงทุกคนเหมือนอยู่อารมณ์แบบปูซานยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะรถสเป็นแตนพี่น้องค่ะวิวงามอีหลีค่ะ ป้าดพี่น้องคะกลัวพ่อกับคุณเจจะหาที่นั่งได้นะคะก็น่านอยู่พี่น้องคะเพราะว่ามื้อนี้คนหลายคักนะคะ ปกตินี่พ่อก็ว่าน่าจะคนหลายทุกมื้อเนาะค่ะเนาะเราทาน coffee นะคะนั่งดื่มชิลๆตรงนี้นะคะพลอยกับคุณเจเนี่ยจะพาทุกคนลงไปถ่ายแล้วก็บรรยากาศเนี่ยถ่ายรูปดีๆสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ตรงที่เขาบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์นะคะ แล้วก็ใครที่มาคาเฟ่ตรงนี้นะคะ City Coffee เนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปตรงแถวๆที่มันเป็นทางถนนนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนอุ้ยพี่น้องขาเลิศสมันแตนไว้หลอกไว้ลุงเขาก็สิมาถ่ายรูปกันเนาะค่ะเนาะแต่งตัวชิคๆแบบน่ารักน่ารักอ่านี่ค่ะทุกคน เพราะว่าอารมณ์มันได้เลยแบบอารมณ์เหมือนมาเที่ยวปูซานนะคะทุกคน แล้วก็เห็นวิวแบบโอ้โหสามร้อยหกสิบองศานะคะ เห็นท่าเรือนะคะอุ้ยพี่น้องคะเลิศนะคะ ผู้ใดมาแล้วก็คอมเมนต์มาแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้พลอยเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ มาตามรีวิวที่เขาบอกเลยค่ะทุกคนค่ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะคะ <laughs> ที่ระลึกนะคะทุกคนอ่ะมาถ่ายแบบก่อนพี่น้องอ่ะคุณเจบอกให้ถ่ายรูปคือถ่ายวิดีโอพี่น้องค่ะ ไม่เข้าใจ <laughs> อ่ะกวักกันมาเอิญนะพี่น้องค่ะกวักอันสามีมาเธอมาเธอมานี่มามึงยังมองนี่นะคะ วิวสวยมากเลยอ่าสามีก็บอกว่าว้าวพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่น้องค่ะอุ้ยแต่วิวสวยอีหลีพี่น้องค่ะบ่จกตาเลยนะคะป้าดพี่น้องค่ะพ่อยเพิ่งเห็นอันขึ้นมาหมองนี่เพิ่งรู้ว่ามันมีวิวสวยๆตรงนี้เราอ่ะเคยเห็นป้ายแค่ตรงแบบท่าเรือที่มันเขียนว่าพัทยาซิตี้แต่เราไม่เคยมาอยู่ตรงนี้ว่า แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันอยู่จุดที่แบบสูงๆอะไรอย่างเงี้ยเออพี่น้องคะเลิศจริงๆค่ะทุกคนวันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าเราได้ไปไปเช็คอินในแบบที่ที่เขาแบบว่าบอกว่าสวยแล้วก็เลิศอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ได้มาตามรอยนะคะ ทุกคนมาเช็คอิน เพราะว่าอยู่พัทยาก็แบบมันจะมาช้ามาเร็วยังไงก็ได้มาอยู่ดีนะคะ แล้วตรงเนี้ยพอรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะได้มาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าพ่อก็อยู่ไกลๆแถวๆนี้เนาะค่ะเนาะเขาพระตำหนักแม่ป๊าดรถสเปนเต็นอ่ะพี่น้องคะหนึ่งวันกับพลอยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคุณแม่เด้ออย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจเนี่ยได้มีโอกาสได้อยู่หน้าจอแล้วก็ทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนไปนานๆนะคะสำหรับ อี พี นี้อย่าพึ่งนะคะ ทุกคนอย่าพึ่งไปนะ รอดูก่อนนะคะ ว่าวันนี้พลอยเก็บภาพสวยๆรูปภาพบรรยากาศดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้คุณแม่คะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ลากันไปด้วยรูปภาพสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะสำหรับวันนี้ช่อง PloyJay Story ต้องลากันไปก่อนนะคะ คุณแม่ขาเจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อแม่เด้อสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย